สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมารีวิวโพนี่อีกครั้งหนึ่ง
กลับบ้าน
อันนี้ก็จะให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ
ผมจะไปส่งที่โรงแรมครับ
เปิดมาแล้ว
ได้ครับ
เจ้าชายพูดอะไรกับคุณบ้างคะ
ดูคุณอยากจะรู้จังเลยนะ
ทไวไลท์ค่ะ เป็นแบบเพชรนะคะเป็นแบบ glitter นะ
เจ้าชายต้องการจะดูวันที่บุรพเกียรติอีกครั้ง
คือมันแบบดีมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันแบบเป็น
ที่จะตัดสินใจ
แค่นี้นะคะ
เพชรไง อันนี้น่าจะเป็นคอลเลกชันใหม่มา
แล้วคุณคิดว่ามีอะไรมากกว่านี้อีกเหรอ
เก่าแล้วมั้ง ฟลัตเตอร์ชายค่ะ
หรือคุณอยากจะรู้ว่า เจ้าชายพูดอะไรถึงคุณบ้าง
มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเพชร
แล้วเจ้าชายเขาพูดอะไรบ้างล่ะคะ
สีมันก็ดูมืดๆ
ฉันอยากฟัง
แต่ผมไม่อยากเล่าตอนนี้ เอาไว้กลับถึงเมืองไทยก่อน ค่อยเล่าให้ฟัง
นี่ก็จะเป็น Rarity นะ ทไวไลท์ค่ะ
นายลงทุนมาถึงที่นี่เพื่อมาตามดูผู้หญิง
เฮ้ย พูดซะเสีย ฉันมาที่นี่เพื่อยืนยันว่าฉันไม่ได้คิดผิดเว้ย ตอนแรกเขาโกหกฉันว่าจะไปเชียงใหม่
เรนโบว์แดชค่ะ
แล้วก็ฉันก็ทำเขาตกเครื่อง วันเดียวที่นายจะเดินทางมาที่นี่กับคุณลิสานั่นแหละ แต่จู่ๆเนี่ยเขาก็มาโผล่ที่ไทรจีส แถมเมื่อเช้านะเว้ยฉันเห็นเขาอยู่ที่หน้าโรงแรมที่นายคุณลิสาพักอีก แบบเนี้ยมันไม่บังเอิญเกินไปหน่อยไง
ฟลัตเตอร์ชายค่ะ
นายคิดว่าคุณมิลากับลิสาเขารู้จักกันอย่างนั้นเหรอ
ก็ถ้ามันไม่มีหลักฐานที่มันจะยืนยันได้ เราคงมัดตัวได้ยาก แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันก็ชัดเจนแล้วนี่
ก็ อันนี้คือเรนโบว์แดชเดี๋ยวเปิดให้ดู
ก็นายไปทำให้เขารู้ตัวเขาต้องระวังตัวเพิ่มมากขึ้นสิวะ
เอานะ ตอนนี้
เรนโบว์แดช
เราอยู่ที่ไทจีสแล้ว มันอาจจะตามรอยคุณมิลาได้ เราไม่แน่ มันอาจจะโยงมาถึงคุณลิสาของนายได้
มันก็น่าจะมีทางเป็นไปได้
ฟลัตเตอร์ชายค่ะ
แล้วว่าแต่นายมีที่พักหรือยังวะ
โอ้ยไม่ต้องห่วง มีแล้ว
เดี๋ยวคำไทยจีสเพื่อน
Rarity ค่ะ Rainbow Dash ค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ สีใสนะ
มีใครตามเธอมาหรือเปล่าลิสา
ไม่มีหรอก
ฉันเนี่ยนะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตาผู้กองนั่นจะตามฉันมาถึงที่นี่ และแถมยังตามเกาะฉันไปไหนไปด้วยทั้งวันเลยนะ
Rarity ค่ะ Rarity
กว่าจะแยกตัวออกมาได้
Rarity
ฉันก็เลยไม่กล้าไปหาเธอที่โรงแรม
Rarity Rarity ค่ะ
ผู้กองอิทธิรุธ คงสงสัยเรื่องของเราสองคน
เรางั้นจะเอาไงดีอะลิสา
ทไวไลท์ค่ะ
แต่ผู้กองนั้นก็อุตส่าห์ลงทุนตามมาถึงที่นี่ ถ้าเขาสืบรู้ว่าฉันคือใคร เธอคือใคร คุณภพก็จะรู้เรื่องนี้ไปด้วยนะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปรีวิวโพนี่ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ป้าหน่อยนะคะ
จะไม่มีทางรู้ เรื่องของเราสองคนแน่นอน
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ